สวัสดีครับ ผมแขกนะครับ BOOMBOOMCASH ครับ วันนี้อ่า work from home อีกแล้วครับผม กับพวกเราชาว High Cloud BOOMBOOMCASH นะฮะ วันนี้เรามาโทรถามเพื่อนๆในวง BOOMBOOMCASH นะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยครับ แล้วก็มีคำถามจากแฟนคลับนะครับ ฝากถามมาด้วยผมก็เก็บเก็บข้อมูลมา โอเค เดี๋ยวเราลองโทรกันดูนะจ๊ะ โอเค มาหวัดดีจ้าทุกคน 안 녕
สวัสดี
Hello hello
ดีค่ะ
พี่เล่อยู่ไหนอะ
เออทำไมอยู่ข้างนอกวะ ซื้อบ้านใหม่เหรอ
อะ
พี่เล่อยู่ทุ่งนาเหรอ
<laughs>
เอออยู่หลังบ้านเนี่ยดูกิจการทุ่งนาที่บ้าน
โอ้โห
ทำกิจการ
ร่ำรวยเลยขนาดนั้นวะน่ะ อันนั้นคือที่จอดรถเหรอ ที่จอดรถโคตรกว้างเลยเนี่ย
ไหน นี่เหรอข้างหลังเนี่ยเหรอเ
เออ
ลานจอด
อาไปเลี้ยงเขียด
เลี้ยงเขียด
เออ
<laughs> ฝ้ายทำอะไรอยู่มั่งครับช่วงนี้
วันนี้ก็มีขายของออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อืม อืม ขายอะไรอ่ะ
ขายอาหาร
แล้วโอเล่อะทำอะไรอยู่
ผมก็ทำไร่ทำนาอยู่เนี่ยแหละครับ
ดีครับ จากตีกลองมาเลี้ยงเขียดเลยใช่ไหม
เลี้ยงเขียด
เอ๊อะทำอะไรมั่งครับ ได้ออกจากสตูบ้างไหมเนี่ย
ทำไมมันดีเลย์จังวะ
ทำเพลงแล้วก็เล่นเพลงห้าไง อย่าง
อ๋อ เอ้ย เอเขามีเพย์ห้านะเว้ย
เยอะ
ก็
แล้วพี่แขกทำอะไรบ้างอะ
ผมเหรอ ผมช่วงนี้ทำเซิร์ฟสเก็ตอยู่ครับ เออ service สเก็ต
อยากให้คุยเหมือนเวลาเราคุยกันปกติจ้ะไม่ต้องพูดพอๆได้ไหม
ใครพูดเพราะ ผมก็ไม่ได้พูดเพราะนะ
มึงอะตัวดีเลยไอ้สัตว์
จริงเหรอไอ
อ๋อ
<laughs> ก็เข้าไปดูใน inbox ของเพจวงเว้ย แล้วก็มีมีคำถามมาจากแฟนๆ ก็เลยเลือกเอาที่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ย เอามาถามพวกมึงกันให้มาช่วยตอบหน่อย คำถามแรกนะครับ จากเด็กหญิงโกโก้ชอบยืนโง่อยู่แถวปากซอย <laughs> ถามถามพี่ฝ้ายมาครับเอ่อหนูจะซื้อมอไซค์พี่ฝ้ายแนะนำแนะนำยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ แนะนำว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าน้องชอบมอเตอร์ไซค์แบบไหนมันก็มีมอเตอร์ไซค์หลายแบบนะคะอย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็ชอบขับบิ๊กไบค์เพราะว่าชอบความเร็วแล้วก็ชอบรถใหญ่
อืมอ่าคำถามต่อไปนะครับ ถามพี่โอเล่จากน้องรักสามเศร้าสามหนนะฮะพี่โอเล่มีวิธีฝึกกลองอยู่บ้านยังไงครับ ถ้าไม่มีกลอง
ไม่ฝึกดิ
อ้าวไอ้เหี้ย
เห็นกูเป็นคนขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆเอา
<laughs>
ตีทิปเหรอตีทิป
เออเราก็สมมุติเอา
ฝึกทิปฝึกทิป
ได้
ตอนเด็กๆกูยังตีลมตีอะไรไปเรื่อยเลย
จริงเหรอได้เหรอ ได้ทักษะเหรอ
ได้หมดแหละ
ตีลมได้อย่าไปตีพ่อตีแม่นะ
ได้
เอ้ย
เอา
เออ
เดี๋ยวเป็นเปรตนะ
คนเรามันอยู่ที่ฝีมือไม่อยู่ที่ของใช่ไหม
โอ้สุดยอดว่ะ
เออนี่
เออกูนี่ของเพียบเลย
แต่เก่ง
ฝีมือไม่มีสักอย่างเลย
ก็คือฝึกได้ใช่ไหม ไม่ต้องมีกลองก็ได้
ฝึกได้ตีหมอนตีอะไรก็ได้ไม่ต้องมีไม้กลองก็ได้ทำเสียง
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่อยากตีที่บ้านนี่มีอะไรแนะนำให้ไปตีบ้างครับ
เอาเองก็ได้ ไอ้สัส ก็ต้องไปตีนอกบ้านนะดีนะ
ตีอะไรครับ
แถวเมืองทองน่าจะมีมั้ง
ตีสเก็ตเหรอคุณรอง
มันมีร้านให้ตีอยู่เยอะอยู่อะแถวนั้นน่ะ
เรื่องต่อไปถามพี่เอครับมาจากคุณอดิศรพรสว่างเจิดจ้านครินทร์ชัยบดินทร์ศิลป์บดมา อะไรวะเนี่ยเอ็ดเวิร์ดโรเบิร์ตฮุกไอ้เหี้ย
เพื่ออ่านอะไรอยู่พี่แขกตอนนี้อะไรอยู่พี่
อ่านชื่อไง ถามพี่เอว่าเคล็ดลับในการทำเพลงฮิตมีอะไรบ้างครับเหมือนกับเคล็ดลับของพี่เอโดยเฉพาะอะไรเงี้ย
มันมันไม่มีเคล็ดลับในการทำเพลงฮิตครับว่าเอาจริงๆที่ทำมานี่ก็ยังไม่มีเพลงฮิตสักเพลงเลยมันเป็นเพลงที่เหมือนเป็นกระแสเป็นไวรัลมากกว่าในความรู้สึกเอ๊ะนะ
คือยาวเอาเป็นคำขวัญประจำจังหวัดเลย
เฮ้ยทำไมดีเลย์วะเนี่ย
ใช่ใช่ไอเล่น่าจะอยู่นอกบ้านมั้งไม่มันไม่ได้ใช้ Wi-Fi อ่ะเน็ตมันกระหลงโป้งอ่ะ
อืม
แล้วก็ค่ะ
เอาจริงๆก็คือทำทุกเพลงให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วชอบ
อืม
นั่นนั่นนั่นน่าจะเป็นเคล็ดลับมากกว่าครับเพราะว่าทำออกไปสิบเพลงให้มันฮิตทั้งสิบเพลงเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่ทำออกไปสิบเพลงเราให้ภูมิใจทั้งสิบเพลงดีที่สุดเท่าที่มือเราจะทำได้อันนี้เป็นไปได้
อืมอืม
เคล็ด
เพราะฉะนั้นทำอันนี้ดีกว่า
ลับ ถ้าบอกออกมันก็ไม่รับ
อะไร
ดีวะ
<laughs> ไอ้เล่
กระตุกกระตุกอะไรนักหนาวเนี่ย
ไอ้เล่พูดเฮียอะไรเนี่ย
พูดเป็นภาษาต่างดาวเลยแอดขอแอด
<laughs>
อ่าคำถามต่อไป
อ๋อ
คำถามต่อไปคำถามสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
คำถามต่อไปมาจากคุณเจษดาคาประตูนะฮะ ถามว่าอยากให้พี่เอแนะนำที่เที่ยวแถวเมืองทองหน่อยครับผมเป็นเด็กนนทบุรี
ไปถึงที่อะไรมึงสองวะ
ก็ไปเล่นสเก็ตที่ตลาดมะลิสิครับมีที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตมีอาหารอร่อยแล้วก็ใครเล่นไม่เป็นหรือใครไม่มีบอร์ดก็ติดต่อร้านก็ชื่อร้านอะไรนะสเก็ตสี่สองศูนย์เหรอ
เออใช่
ของพี่แชมป์เมืองทองอ่ะ
อ๋อ
อ่าผมแนะนำเลยเพราะว่าคนนี้ก็คือสอนสอนเอสอนฝ้ายแนะนำพี่แขกพี่ลุลายมาเรียนด้วยเลยคนนี้พี่แชมป์อ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่สเก็ตล่ะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับนวดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แนะนำหน่อยครับ
นี่มึงถามเองไม่ได้พี่แขก ไม่ใช่แล้ว
<laughs> โอเค
ได้บอกแล้ว
<laughs> ฮะ
แล้วมันดีเลย
อะไรพี่เล่มึงกลับบ้านได้ไหม ไปหาอินเทอร์เน็ตใช้ก่อนพี่อะอยู่ไหนเนี่ย
เออ
โอเคก็คำถามก็มีเท่านี้ครับพวก
ไม่มีใครถามอะไรพี่แขกเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
มึงถามตัวเองด้วยดิ
เออ
ไม่มีไม่มีเพราะว่า
เอ้า
คำถามพวกนี้กูเมคขึ้นมาเองไง
อ่างั้นผมถามผมถามผมขอถาม
อ้าว เออถามถามถาม
อันนี้เป็นคำถามจากเอแต่งเพลงส่งไปเดือนกว่าแล้วเมื่อไหร่จะส่งกลับมาให้เอฟังบ้างครับอันนี้เป็นคำถาม
อ่ะ โอเค
คนหรือจิ้งจกครับ
<laughs> อะไรวะ
อะไรพี่เล่
พี่เล่นอะไรวะ
โอ้ย
ไอ้เรื่องแม่งเหมือนถ่ายรูปแล้วแคปตัวเองไว้อะ <laughs> กูว่าเราจบการสัมภาษณ์เท่านี้ดีกว่า
เฮ้ยแล้ว
โอเค หมดคำถามแล้ว ช่วงนี้ก็ work from home กันนะ ก็ดูแลตัวเองดีๆพักพวก โอเคนะ
เช่นกันค่ะ
โอเค เจอกัน เดี๋ยวส่งเพลงให้
เช่นกันค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวส่งเพลงให้
เออเดี๋ยวส่งให้
เออ เดี๋ยวส่งเพลงให้
เดี๋ยวส่ง
เจอกัน เจอกัน take care take care <laughs> ไอเล่เขาไปหมดแล้วเนี่ย มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย ไอเล่
นวดแผนโบราณ
<laughs> อะไรวะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ